เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่องไมค์กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิน นี่นะครับ Pop Wish Love นะครับ ป๊อปคอร์น Movie Maker นะครับ นี่ นี่ จอนนะครับจอนป๊อปคอร์น Cinema Movie นะครับ Movie Time ครับ แม็กซ์นะครับแม็กซ์ซี รี แม็กซ์ซีรีส์ป่ะ อ่ะมา เรามากินดูนะครับ นี่เดี๋ยวแกะกัน เออเออ เออ เออ แกะยากจังโว้ย สองด้านเลยแล้วกันเอา แกะไว้อย่างนี้แหละ เอ้ย เออนี่แหละ โอเค เออปัจจุบันข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะแบบนี้ นี่แบบนี้ แกเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูข้างในเป็นอย่างนี้ นี่ มันมีแบบนี้นะนี่ไง มืดไปไหม แสงเออนี่แหละ นี่ป๊อปคอร์นจะมีประมาณนี้ มางั้นเรามากินกันเลยดีกว่านะครับ กินให้ดูนะครับ มันเป็นรสชีสนะครับ รสชีสบวกกับไอ้อะไรนะ รสชีสกับบวกกับรสเค็มนะครับ อร่อย อร่อยอยู่นะครับเนี่ย ป๊อปคอร์นโรงหนังนะฮะ หอมมาเลยดูดิ มันปิดเก็บไว้ได้นะครับ อันเนี้ย ดู ถุงซีล เดี๋ยวไปกินข้าวหลังได้ อร่อย อร่อย เฮ้ย อร่อยมากเนี่ย นี่ ชิมป๊อปคอร์น ผมไม่ได้อัดหน้าตัวเองตอนกินต้องขออภัยฮะ แต่อร่อยมาก นี่ ไปดู สองอันเลย ก็เลยจะมีมานี้ นี่ ชัดเลย ถ้าเห็นก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ มันไม่ได้มีสูงเต็มถุงนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณเกินครึ่งถุงมานิดนึง ถุงใหญ่แต่ก็ไม่ได้มีเต็มถุงนะครับ อร่อยดีนะ อ่ะ ให้ดูซอง ชัดๆ มานี้นะครับ เฮ้ย ถ้าถุงมันเป็นถุงซีล ถุงซีล เดี๋ยวให้ดูถุง นี่ เห็นขอบนี้ไหม ถุงซีลนะ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาให้นิดนึง เห็นชัดๆ ถุงเป็นยังไง นี่ ถุงมันจะเป็นถุงซีลนะครับ ถุงซีลปิดอย่างนี้นะ นี่ ก็สามารถกินเสร็จปิดเก็บได้ อ่ะ เรากินเสร็จใช่ไหม เราก็ปิดเก็บได้นะ โอเค โรมัน โอเค รอนะครับ ให้ดูว่าถุงเป็นถุงซีล สามารถพอกินเสร็จใช่ไหม เรากินไม่หมดทำไง เราไม่ต้องรีบกินให้มันหมดก็ได้นะครับ ทำไง นี่ ปิดเก็บสิจ๊ะ เป็นถุงซีลแหม ถุงซิป ถุงซิป นี่ ใส่ถุงซิปมา นะฮะ ถุงซิป ถุงซิป นี่ ปิดเรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหม ปิดเรียบร้อย นะฮะ เป็นไง ดูเลยนะ เป็นถุงซิปนะครับ โอเค อันนี้มารีวิวกินป๊อปคอร์นแบบของโรงหนังให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง พอดีซื้อมา โอเค วางตรงนี้ วางได้ไหม คงมันจะล้มอ่ะ เออ อย่างนี้ละกัน โอเคนะ ก็อร่อยดีนะ เป็นรสชีสนะครับ รสชีสบวกรสเค็ม โอเคนะครับ ก็ รสชาติป๊อปคอร์นโรงหนังไม่ได้รู้สึกถึงรสชาติที่นานแล้ว แต่เขาเอามาขายตามห้างตามร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไปซื้อมา โอเคนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ถุงใหญ่อยู่แต่ก็ไม่เต็มถุงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างเลยนะครับ ถ้าอยากมีคลิปอะไรอีก อยากให้เล่นเกมอะไรอีก อยากให้ทำคลิปรีวิวกินอะไรอย่างนี้อีก อยากจะให้ดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าได้พิมพ์หาช่องผม พิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทย ภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube โอเคนะครับ ก็สำหรับนี้ก็บายบายครับ เย้